วันนี้นฤมลคนเกษตรจะพาเพื่อนๆมาทำแผ่นใย จาก กาบมะพร้าวทดแทนดินลดสารไนเตรตตกค้างจากพฤติกรรมการใส่ปุ๋ยไนโตรเจนทางดินมากเกินไป ประโยชน์ของ กาบมะพร้าวนี่ก็มีมากมายค่ะ คุณสมบัติในการช่วยดูดซับน้ำดินเก็บความชื้นได้นาน ดินไม่แห้งง่ายค่ะทำให้ดินไม่แน่น ค่ะ และเป็น ใช้ผสมดินปลูกทำเป็นวัสดุเพาะด้วยค่ะ นอกจากนี้บางครั้งบางทีก็ยังนำไปเลี้ยงด้วงสาคูค่ะ ตรงนี้เพื่อให้ด้วงสาคูสร้างรังของพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ของด้วงสาคูประโยชน์มากมายแต่หารู้ไม่ว่าการที่จะนำ ขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวมาใช้งานนี่ ก็มีข้อควรระวังมากพอสมควรค่ะ สังเกตดูได้จากว่าพืชของเราใบเหลืองค่ะ พืชไม่แตกกอไม่แทงยอดชะงักการเติบโต อันเนื่องมาจาก กาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวเป็นองค์ประกอบในวัสดุค่ะ การที่เราจะนำวัสดุดังกล่าวมาใช้ในการเพาะปลูกพืชก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีค่ะ ถ้าเราใช้ไม่ถูกก็จะทำให้เกิดผลเสียต่อพืชที่เราปลูกได้ เนื่องจากว่าขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวจะมีความฝาด หรือมีสารเทนนิน ซึ่งสารตัวนี้ค่ะละลายน้ำแล้วจะเกิดกรดเทนนิกค่ะ มีสี น้ำตาลดำดูได้จากการที่เราแช่ไปนะคะ เพราะมันจะทำปฏิกิริยากับแคลเซียมออนไอออน เมื่อทำปฏิกิริยากันแล้วจะกลายเป็นเกลือที่ไม่ละลายค่ะ เมื่อนำกาบมะพร้าว ไปปลูกพืชผัก พืชก็จะแสดงอาการออกมาก็คือ ใบจะเหลือง เริ่มไหม้ที่ขอบใบและ ขอบของใบอ่อน โดยมีสาเหตุมาจากการขาดแคลเซียม ซึ่งสารเทนนินจะไปจับกับแคลเซียมไม่ให้นำไปใช้ ปุ๋ยที่เราใส่ไปพืชก็ไม่สามารถนำไปใช้ได้ ก็คือไม่สามารถที่จะนำไปกินอาหารปรุงอาหาร ทำให้พืชไม่โต ออกรากน้อย เกิดการแคะและก็แกรน ใบเหลือง เนื่องจากพืชออกรากได้ดีต้องมีแคลเซียม เพราะฉะนั้นหากแคลเซียมถูกตรึง จะทำให้พืชออกรากได้ไม่ดี จึงมีการแก้ไขด้วยการเติมแคลเซียมและสารอื่นๆ แต่สำหรับเราก็คือแก้ไขโดยวิธีการนำไปแช่น้ำค่ะ สามถึงสี่ คืนค่ะ หรือในกรณีที่คนเกษตรต้องการใช้กาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวอย่างเร่งด่วนค่ะ ให้นำกาบมะพร้าวไปทำการต้มน้ำที่อุณหภูมิ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย องศาขึ้นไปก็จะทำให้ละลายสารเทนนินได้ เมื่อต้มเสร็จก็ล้างน้ำอีก หนึ่งถึงสอง น้ำ แล้วจึงนำกาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวไปใช้งานได้ตามปกติค่ะ วิธีทำแบบนี้เป็นการลดความเค็มของกากมะพร้าวค่ะ และเหมาะกับพืชที่มีรากสัมผัสกับกากมะพร้าวโดยตรงค่ะ การดูแลพืชหลังปลูกค่ะ เราจะรดด้วยน้ำเปล่า พอพืชตั้งตัวได้ สามวันก็จะรดด้วยน้ำไข่สดๆค่ะ ตีผสมน้ำก็รดลงไปตรงโคนต้นได้เลยค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มแคลเซียมให้กับพืชเราค่ะ ทำให้พืชแข็งแรง กระตุ้นการติดดอกออกผล ช่วยปรับสภาพวัสดุปลูกให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ในระยะยาวค่ะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายของคนเกษตรได้ดีที่สุด หน่อกล้วยไม้ค่ะ หลังจากที่ปลูกมาแล้วครบหนึ่งสัปดาห์เต็มค่ะ ดูความแตกต่างนะคะ ค่ะ สูงขึ้นสวยสมบูรณ์เขียวเข้มค่ะ นี่คือวัสดุปลูกของเราแผ่นใยมะพร้าวนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกท่านที่รับชมและติดตามทางช่องนฤมลคนเกษตรมาโดยตลอดค่ะ